สวัสดีครับ นี่ครับ ห้องน้ำยังไม่เสร็จเลย อันนี้ห้องน้ำคอกวัวนะครับ เพิ่งทำ ขาดอิฐ นี่ฮะ ยังขาดจุดนี้อยู่ครับ ผมก็เลยลงไปซื้อครับเมื่อกี้ ลงไปซื้อขึ้นมาแล้ว ครับ ปูนก็ยังเหลือ นี่ฮะ ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะลงแล้วครับ เดี๋ยวจะลงอิฐนะครับ กล้องมันจะแกว่งหน่อยนะครับเอาแบบให้เห็นกันเลยว่าเป็นการ ถ่ายทำด้วยตัวเอง ครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีการ <laughs> ตัดต่อ ครับ เดี๋ยวจะลงอิฐแล้วครับเนี่ย ใส่ถุงมือ แดดร้อนๆครับ แดดมันร้อนๆ ผมก็เลย ใส่ชุดให้มัน รัดกุมหน่อย อากาศร้อนครับมาดูใกล้ๆกัน ร้อนๆครับวันนี้ วันนี้ฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนเลย แต่ตกไม่แรงไม่เหมือน ไอตอนที่ วัดมาไอ มีการ ปริวาสกรรมนะครับ รู้ว่าพูดพูดถูกหรือเปล่า แต่ว่าตอนนั้นฝนตกแรง ได้ใจคักขนาดเลย หญ้าให้วัวแถวนี้ขึ้นแล้วครับ ยาวแล้ว แต่ว่าผมก็ย้ายวัวไป บนเขาแล้ว แต่น้ำไม่ค่อยมีน้ำกินให้วัวไม่ค่อยมี เหลือนิดเดียว ไม่รู้ว่าผมจะย้ายกลับมาหรือเปล่าครับ ถ้าย้ายกลับมาก็วันสองวันนี่แหละครับ อันนี้ซื้อมาทำเองนะครับ ซื้อมาทำห้องน้ำ เอง นี่ ไม่ได้ซื้อมาขายต่อครับ ยังครับ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าผมไป ได้คอกวัวเสร็จ แล้วก็ผมเข้าไปทำร้าน ใหม่ก่อน ตอนนี้ยังพักเหนื่อยอยู่ครับ สงสัยอีกสัก ปีใหม่ ผมคง มาเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวแล้วก็ ปลูกต้นไม้ให้มันเพลิดเพลินจิตใจก่อน ปีใหม่ปีหน้าผมถึงจะ ตั้งใจ ทำร้านนะครับตอนนี้ก็ยัง ยังเรียกว่าติดติดขัดขัด ปีใหม่น่าจะพร้อม พร้อมกว่านี้มีเวลาทำแล้วครับมีเวลาสนใจ แต่ว่าตอนนี้ยังเตรียม ครับ เตรียมอิฐเอง ทำห้องน้ำทำอะไรเองก่อน นี่แหละครับมันทำหลายอย่างพร้อมกัน มันก็เลยเป็นปัญหาตัวนี้ มันต้องทิ้ง ตัวไหนตัวหนึ่งซะก่อนครับมันต้องพักตัวไหน ผมก็เลยเลือกพักที่จะ เลือกพักร้านค้าดีกว่า แต่ว่า ก็ยังทำไป นิดๆหน่อยๆอ่ะ พักไปจนกว่าปีใหม่ ปีใหม่ถึงจะ มีเวลาให้มัน เวลาให้กับร้านค้านะครับ วันนี้ก็ยังเหนื่อยครับ วิ่งหัวหมุน ต้องเร่งทำ เมื่อเช้า อนามัยก็โทรมาบอกว่าจะขึ้นวัดด้วยกันไหมวันนี้จะเอารถไปรดน้ำแต่เผอิญวัวผมขึ้นเขาแล้ว กว่าจะลงมามันก็เกือบเที่ยงผมก็เลยตัดสินใจบอกเขาว่า บอกว่าไม่ไป วันนี้ชุดนี้ขอลาก่อนถ้ามีอะไร ค่อยไปชุดหน้า ครับ ก็เลยเอาวัวลงมาครับ ขึ้นไปเลี้ยงวัว เพราะว่ามันหิวแล้ว ไหนๆมันขึ้นแล้วผมก็เลี้ยงมันเลย ตอนเที่ยงผมก็ลงมาแล้วบ่ายโมงครับลงมาวันนี้ ประมาณบ่ายโมง ผมกินข้าวเสร็จแล้วก็ นี่แหละครับไป ซื้ออิฐมา ที่จะทำห้องน้ำตรงนั้นแหละครับเพราะว่า เมื่อกี้มีแขกมาครับ แขกมาบอกว่ามาขอพัก มาพักตรงนี้ก็ได้ตรงคอกวัวพ่อแบมก็ได้นอนบนรถหรือว่า กางเต็นท์นอนแถวนี้บริเวณนี้นะ เอิญตอนนี้มันมีกองดินนะครับ ตอนนั้นยังไม่มี ผมก็เลย เร่งทำห้องน้ำครับที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือห้องน้ำนี่แหละครับ ผมก็เลยต้องเร่งทำตัวนี้ครับ สงกรานต์อาจจะมีแขกมาเยี่ยมมีอะไร ครับมี เอฟ ซี มีแขกมาเยี่ยมมาพักมาเล่น ถ้าเข้าไปในบ้านมันก็มีแต่ร้านค้าทำร้านค้ามันก็ไม่น่านั่งผมก็เลย มาทำตรงนี้ดีกว่าให้ เวลาแขกมามันจะได้น่านั่งหน่อยครับ แต่ว่าขาดห้องน้ำนี่ครับเตรียมมาแล้ว <coughs> กลางคืนว่าจะก่อครับ ครับนี่ กลางคืนก็ก่อกลางวันก็ทำงาน ระดับไม่เท่ากันเลยอิฐ ก้อนสูงก้อนต่ำ เย้ลงหมดแล้วครับ คนเดียว ครับ เหนื่อยแล้วครับจะกินน้ำ ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ท่านไหนเข้ามากดให้ก็ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ